เพราะดูสิโซนบนให้มาจากแนวอะไรด้วยที่มันวางกรอบไว้เห็นไหมเนี่ยนี่คือการประเมินนะเอารูปแบบของไฟล์รูปตรงนี้นะครับไปฝึกวิเคราะห์ลองไปดูว่าการตีโซนตีอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ยากครับพี่พี่ลองพยายามดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับพี่ครับโชคบอกแล้วไงว่าโชคแค่เกริ่นในเรื่องทรงกราฟขาขึ้น โชคยังไม่ได้ลงเนื้อหาอะไรเลยแกเกริ่นให้เห็นก่อนว่าทำไมต้องสอนหาว่าทรงกราฟขาขึ้นแสดงว่าตามเรียนให้ครบยี่สิบสี่ครั้งทุกเนื้อหาจะละเอียดอยู่ในยี่สิบสี่ครั้งดังนั้นอย่าใจร้อนเพราะฟังไม่ได้สับและจับไปกระเดียดผิดกันทุกคนนะ ค่อยๆเรียนรู้แม่งเล่นหุ้นผิดพลาดกันมาปีสองปีเล่นกันได้แต่ตั้งใจเรียนกับกูแค่สองเดือนนี่ยากจังอ่ะ อันนี้เอามาให้ดูในในเรื่องรอบรอบวิกฤต เอามาย้ำให้เห็นก่อนว่าการเติบโตของเนี่ยครับตอนนี้ที่ประกาศล็อกดาวน์เดือนมีนา ปีหกสามเห็นไหมครับหุ้นมันถูกทุบลงมาล่วงขนาดนี้ครับแล้วค่อยๆซึมขึ้นมาถึงปัจจุบันเนี้ย เข้าใจยังครับเนี่ยดังนั้นคำว่าแนวโน้มของหุ้นขาขึ้นมันจะเป็นประมาณนี้พี่ลองคิดดูนะตอนนั้นนะครับราคาอ่ะอย่างบ้านปูอ่ะพี่ตอนเดือนมีนาหกสามราคาลงมาอยู่ที่สี่บาทห้าสิบเห็นไหม อันนี้บ้านปูนะครับลงมาอยู่สี่บาทห้าสิบเห็นไหมครับแต่พี่มาดูสิ ราคาเมื่อเดือนกุมภาปีหกสี่ต้นปีที่ผ่านมาขึ้นมาที่เท่าไหร่สิบสองบาทเห็นไหมครับจากสี่บาทห้าสิบขึ้นมาสิบสองบาทไอ้อย่างเงี้ยขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์พี่ลองดู เติบโต สองจุดหกหก หรือว่าเติบโตมา สองร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมโซนล่าง การเติบโตสูง และหุ้นถ้ามีวิกฤต ฟังไว้ก่อนนะครับนักลงทุนรวยๆทุกคนจะแช่งให้หุ้นตก เพราะหุ้นตกเป็นจังหวะเข้าซื้อที่ถูกที่สุดถือแค่หกเดือนปีหนึ่งกำไรก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวหรือหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจยังดังนั้นถึงได้บอกว่าหุ้นถ้ามันกำลังเป็น downtrend หรือว่ากำลังจะเป็นขาลงอย่าเพิ่งเอามือไปรับดูมันให้ลงให้สุดก่อนไหมแล้วมันยืนให้ได้ก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อดังนั้นตอนนี้ตลาดกำลังผันผวนซึ่งเป็นกำลังจะปรับตัวลงอยู่เพราะข่าวร้ายแล้ววันนี้ก็ตายตั้ง หนึ่งหมื่นสามพัน คนขอโทษติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคน ตัวเลขก็เป็นนิวไฮไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหมดังนั้นรอดูตลาดก่อนว่ามันมันตื่นตกใจแค่ไหนตอนนี้ต่อให้กราฟได้อะไรได้ big lot เข้า มันไม่มีผลเลยเพราะปัจจัยและกระแสกำหนดตลาดหุ้นถ้าตลาดหุ้นมันบอกว่ากูจะร่วงไอ้หุ้นที่พี่บอกว่าฟอร์มมันดีหรือดีแค่ไหนนะครับมันก็ขึ้นจริงได้ไม่อย่างเข้มแข็งสุดท้ายนะครับมันก็ต้องร่วงตามเซ็ตเข้าใจไหมดังนั้นบางครั้งนะครับอยู่เฉยๆก็กำไรแล้วจดไว้ข้อนี้สำคัญมาก การได้กำไรจากการเล่นหุ้น หนึ่ง ขายตอนแพง สอง เข้าซื้อตอนถูกมากๆวงเล็บไปด้วยนะไอ้ข้อที่สองเนี่ยวิกฤต ส่งผล เห็นไหมหุ้นทุกตัวนะครับจากราคานะครับสิบกว่าบาทนะครับเหลือสี่บาทห้าสิบเห็นไหมวิกฤตมันทำให้การได้หุ้นถูกนะการรอให้หุ้นมันตกลงมาสุดๆก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อแต่ระหว่างมันกำลังตกนะห้ามเอามือไปลองหรือเข้าซื้อเพราะทะลุมือได้ง่ายดังนั้นโชคบอกเลยไงว่าโชคไม่สอนเล่นหุ้นขาลงโชคลงให้มันเล่นมันลงแล้วมันยืนให้ได้ก่อนก็คือเข้าจังหวะเก็บจริงๆก็คือยืนให้ได้ sideway ในโซนล่างให้ได้เมื่อมัน sideway ได้ระดับหนึ่งใช่ไหมครับมันก็ค่อยๆปรับตัวและยกตัวสูงขึ้นแล้วไหมจริงๆพวกนี้ก็ยังเป็นกรอบ sideway ของมันอยู่เห็นไหมแล้วก็ยกตัวมาจากสี่บาทกว่าขึ้นมาสิบสองบาทอันนี้ให้ดู เห็นไหมเนี่ยขาขึ้นรอบสั้นนี่คือขาขึ้นของมันเห็นไหมครับดังนั้นการเล่นขาขึ้นแต่ตรงกันข้ามพี่ไปฝืนอะไรเล่นหุ้นขาลงขาลงเห็นไหมดังนั้นจังหวะของกราฟรูปแบบของกราฟมันสามารถอ่านได้เลยว่าแนวโน้มอะ uptrend เป็นขาขึ้นหรือแนวโน้ม downtrend เป็นขาลงมันสามารถมองได้พิจารณาได้พี่ต้องมองตรงนี้ให้มากๆเห็นไหมครับไอ้อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นช่วงขึ้นนะครับซื้อและถือได้แต่เห็นช่วงลง ฟังไว้ก่อนนะเราไม่จำเป็นจะต้องซื้อแล้วไปขายในจังหวะที่ ที่ถูกที่แพงที่สุดก็ได้รอมันย่อลงมานิดหนึ่งก็ได้เห็นว่ามันมันรู้สึกว่ามันต้องลงแน่ขายทิ้งก็ได้ดังนั้นการขายหุ้นมีสองจังหวะฟังไว้ก่อนนะขายก็ตอนไล่ราคาเติมขึ้น หรือราคาวกกลับในจุดที่เราต้องการสมมติเราต้องการขายหุ้นตอนราคายี่สิบบาทมันขึ้นไปตั้งแต่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เราขายไม่ทันยี่สิบมันวกกลับมาที่สิบเก้า สิบแปดนึกออกไหมครับจนมาถึงราคาสิบแปดเพราะเราตั้งใจจะขายที่ราคาสิบแปดอะสมมุตินะ มันก็ดูได้สองรอบมันมีโอกาสขายอยู่สองจังหวะเข้าใจยังยิ่งเราตั้ง stop loss เป็นนะครับมันก็ง่ายขึ้นเลยมันจะขายให้เราเลยเพราะขายยังมีเงื่อนไข อ่าอันเนี้ย เหมือนกันตอนมีนาหกสามซีเน็กนะครับ ราคามันร่วงลงมาแล้วก็มายืน sideway เห็นไหมครับยืน sideway แล้วก็อะไรตอนยืนตอนสี่บาทนะครับหลังจากประกาศแล้วตลาดหุ้นเซ็ตตัวเข้าใจกับตลาดเข้าใจไหมครับมันก็เริ่มยกตัวขึ้นมาจนถึงอะไรรู้ไหมครับสิบแปดบาทห้าสิบพี่รู้ไหมมันเติบโตกี่เท่าในเวลาแค่ใช้คำว่าสิบเดือน มันเติบโต สี่จุดหก เท่าหรือ สี่ร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมแปลว่าอะไรรู้ไหมครับถ้าพี่ซื้อมันหนึ่งล้านบาทพี่รวมทุนด้วยอะไรด้วยนะครับพี่สามารถขายได้สี่ล้านหกเข้าใจยัง อันเนี้ยรอบวิกฤตหรือเศรษฐกิจมีผลโรคระบาดโควิดมีผลเข้าใจอย่างนั้นถึงได้บอกไงว่าการเล่นอย่าง วี ไอ เขาเล่นอย่างนี้เข้าใจไหม เล่นแล้วถือยาวแต่เข้าเล่นในจุดที่อะไรต่ำสุดเจ้าก็เก็บสาย วี ไอ ก็เก็บเข้าใจยังเวลาเกิดวิกฤตมันอยู่โซนล่างเข้าใจไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยขาขึ้นจะเป็นอย่างนี้เข้าใจยังแต่ขาลงมันก็จะมาอยู่ประมาณนี้เข้าใจไหมจริงๆถ้าเรียนไปแล้วนะครับมันมีทิศทางการลงและทิศทางการขึ้นเราสามารถอ่านได้แต่ตอนนี้โชคพยายามจะย้ำให้พี่เห็นว่าเราต้องให้ความสำคัญกับการเล่นหุ้นขาขึ้นเท่านั้น ไอย่อแล้วก็ซึมลงอย่างเงี้ยแล้วยืนยังไม่ได้นะครับโชคไม่ให้เข้าเล่นนะโชคต้องให้มันย่อลงมาแล้วยืนให้ได้ก่อนแล้วขึ้นไปยืนให้ได้ขึ้นไปแล้วยิงให้ได้แล้วค่อยกลับตัวไอ้อย่างนี้เราเรียกว่าสัญญาณขึ้นแต่พี่หลายๆคนถามโชคย่อแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ซึมลงไอ้อย่างนี้จะเข้าเล่นทำไมเพราะมันยังยืนราคาไม่ได้เข้าใจข้อนี้ไหม เห็นไหมครับตอนขึ้นให้ถือเห็นไหมครับยก stop loss ตามมันไปก็ได้แค่นี้มันก็จบไม่ได้มีปัญหาภาพพวกนี้ไป save เก็บเอาเองแล้วกันนะครับแล้วตามดูบางครั้งถ้าอธิบายมากๆมันไม่มีคำอธิบายหรอกมันแค่อธิบายจุดๆๆนะครับมันเสียเวลาสอน ดังนั้น พวกนี้พี่ไป save แล้วเอามาดูกันเองได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไอ วี แอล พี่ลองดูจุดสิบหกบาท แล้วลองดูราคา อันนี้เผอิญต้นปีนะครับปัจจุบันนี้มันร่วงลงมาสามสิบกลางๆแล้วสี่สิบเอ็ดบาทเห็นไหมครับอยากรู้ไหมมันขึ้นไปกี่เท่าเติบโต สองจุดห้าหก เท่าหรือเติบโต สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าตอนนั้นถ้าซื้อ ไอ วี แอล หนึ่งล้านบาทก็จะได้เป็นสองล้านเท่าไหร่สองล้านห้าโดยประมาณเข้าใจยัง เห็นไหม นี่แหละเราเรียกว่าหุ้นน่ะเติบโตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าตัวแต่เติบโตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าตัวมันต้องมาจากปัจจัยภายนอกกระทบตลาดทำให้ตลาดหุ้นร่วงแล้วราคาหุ้นในตลาดจึงร่วงตามและจังหวะนั้นเราเรียกว่าช็อปของถูกสำหรับเซียนหุ้นและเศรษฐีแต่คนจนน่ะมีแต่เทขาย จำได้ไหมครับครั้งที่แล้วโชคบอกเลยว่าวัฏจักรเจ้าสวนทางกับวัฏจักรเม่า เจ้ามือจะซื้อถูก ซื้อจากใครเม่าจะเทขายเวลาราคาหุ้นถูกเจ้าจะซื้อเม่าจะขายแต่เวลาหุ้นแพงเจ้าจะขายเม่าจะซื้อตลกไหม หุ้นแพงแม่งเสือกคนจนเสือกไปขอซื้อจากคนรวย แต่เวลาราคาหุ้นตกต่ำหรือถูกคนรวยเสือกมาขอซื้อจากคนจน แล้วคนจนก็เต็มใจเทขาย แต่เวลาราคาหุ้นแพงคนรวยเสือกเสนอขายคนจนเสือกมาแห่แย่งกันซื้อตลกไหมตลกตลกบริโภคมากเห็นไหมครับเนี่ย จังหวะขึ้นก็จะมีจังหวะลงดังนั้นโชคบอกเลยว่าถ้าสัญญาณมันลงนะครับอย่าเพิ่งไปมองให้มันลงให้สุดก่อนยืนให้ได้ก่อนจะยืนสามช่องห้าช่องหรือห้าหกแท่งเจ็ดแท่งสิบแท่งเราเรียกว่ายืนมันต้องมีการยืนให้ได้ก่อนเห็นไหมครับมันต้องยืนให้ได้ก่อนยืนแล้วจึงจะขึ้นแต่มันซึมลงอย่างเงี้ยแล้วพี่หลายคนชอบถามโชคว่าเนี่ยเข้าได้ยังย่อขาเอ็นหรือเปล่าดูทรงกราฟด้วยมันซึมลงหรือเปล่าแล้วมันอยู่โซนบนอ่ะซึมลง ฟังไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราแบ่งโซนล่าง โซนกลางแล้วก็โซนบนถ้าอยู่ประมาณโซนกลางอย่างเงี้ยซึมลงแล้วเพื่อขึ้นได้แต่ถ้าอยู่ราคาโซนบนนะครับตอนนี้นะครับของของ ไอ วี แอล ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันร่วงเหลือประมาณสามสิบกว่าบาทแล้ว กลายเป็นว่าอะไร โซนบนน่ะมีโอกาสลงสูงแต่โซนล่างโอกาสมันต้องขึ้นไม่ใช่ว่า